สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ V3 World กันอีกแล้ว คลิปนี้ทุกคนเราก็จะมาสอนทุกคนบล็อกบน Messenger นะทุกคนก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการจะเป็นอย่างไรนะ ก็ขอคนละ1ไลค์ให้คลิปนี้ถึง 10 ไลค์ด้วยนะทุกคน โอเค ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่แอป Messenger ได้เลยนะทุกคน โอเคทุกคนเมื่อทุกคนเข้ามาที่แอป Messenger แล้วนะทุกคนก็ให้ทุกคนเลือกมาแชทที่ทุกคนอยากจะทำการบล็อกเลยนะทุกคนก็ให้คลิกไปตรงชื่อเขานะ ก็จะอยู่ข้างบนสุดเลยนะทุกคนก็คลิกไปตรงชื่อเขานะคนที่ทุกคนอยากจะทำการบล็อกนั่นเอง โอเคทุกคนเมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วให้ทุกคนเลื่อนมาตรงด้านล่างสุดนะทุกคนจะเจอคำว่าความเป็นส่วนตัวและการสนับสนุนนะทุกคนก็จะมี 3 เมนูที่ขึ้นมานะทุกคนก็จะเห็นว่ามีเมนูหนึ่งก็คือคำว่าบล็อกนะทุกคนก็เราจะทำการบล็อกเขาใช่ไหมก็ทำการคลิกเข้าไปตรงคำว่าบล็อกได้เลยนะทุกคน ซึ่งตรงนี้จะมีข้อความที่ขึ้นมาก็คือคำว่าบล็อกข้อความและการโทร หรือบล็อกบน Facebook นะทุกคน ซึ่งตรงนี้ถ้าทุกคนอยากจะบล็อกบน Messenger ไม่ให้เขาส่งข้อความหรือไม่ให้เขาโทรมาหาเราได้เนี่ย ก็ทำการบล็อกข้อความและการโทรได้เลยนะทุกคน แต่ถ้าทุกคนอยากจะบล็อกบน Facebook นะ เพื่อที่จะเราจะได้ไม่เห็นโพสต์เขาเลยทุกคนก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะว่าคุณผู้ชมจะทำการเลือกบล็อกแบบไหนนะทุกคน ถ้าบล็อกบน Messenger เนี่ยก็ยังจะเห็น Facebook ที่เขาโพสต์นะ ไม่ว่าเขาจะโพสต์อะไรเราก็ยังคงเห็นอยู่นะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่สามารถส่งข้อความไปหาเขาได้ และเขาก็จะไม่สามารถส่งข้อความมาหาเราได้ประมาณนั้นนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปบล็อก Messenger นะ 2022 ก็อัปเดตใหม่ล่าสุดนะทุกคนก็ประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ V3 World แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย